สวัสดีครับ งานอาราไบงานแรกมาแล้วนะครับ วันนี้ ตัดกิ่งต้นพวกสุงอางครับหรือว่าลูกท้อนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าตัดยังไงครับ ไม่เคยทำเหมือนกันครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ด้านหลังผมนี่ครับ ตอนเช้าก็ยังหนาวอยู่นะครับ-5 -6 เลยครับวันนี้ครับ แต่ว่าตอนบ่ายก็ประมาณ 6-7 องศานะครับ ก็ดีๆหน่อย อากาศก็อุ่นหน่อยครับ สวนใหญ่มากครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัดแบบไหนยังไม่รู้เลยตัวนี้เท่าแก่นี่ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ เตรียมไม้อยู่ วันนี้มาเขตไกลครับผมอยู่อันซองวันนี้มาชอนันครับ อีกจังหวัดหนึ่งเลยข้ามเขตมาเลยครับสวนอยู่ไกลมาก นี่ครับตัดวันนี้ครับ
โกยังอาโกยังอา
ตัดจาก
ไทยเขาเรียกพวกงานเหมือนกันไหม
โคนมันครับให้ความสูงมานี่นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ไล่ตัด เขามีไม้วัดให้ครับเท่าแก่ทำให้ครับ นี่ครับตัดพวกกิ่งนะครับ กิ่งพวกนี้ตัดออก แล้วเขาก็จะมาตัด ข้างบนนี้ตัดทิ้งหมดเลยครับ ตัดให้เป็นท่อนเล็กๆให้เป็นท่อนสูงประมาณนี้ครับตามที่ไม้วัดเลยครับพวกผมไล่แต่งกิ่งก่อนแล้วก็จะมีคนเอาเลื่อยมาตัดอีกที นี่ครับอยู่ในร่องต้นลูกท้อครับ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยครับแต่ว่าจะปวดขาหน่อยไม่มีที่นั่ง
ไม่ให้เขาเอาเลื่อยมา
นี่ครับระดับความสูงครับ นี่จะมีไม้วัดนะครับ นี่นะฮะ เรามีตัดกิ่งนี่ครับอันนี้ใช้กรรไกรแต่งกิ่งตัดครับ
โอ้ยติดนะ
ใหญ่ๆแบบนี้คือใช้เลื่อยครับ ถ้าใช้ตรงนี้ตัดก็ตัดได้ครับ แต่ว่ามันจะเจ็บมือหน่อย เรามีเลื่อยอีกทีครับ ใช้เลื่อยตัดดีกว่าง่ายดีออมแรง นี่ครับใหญ่ๆเนี่ยใช้เลื่อยเลย นี่ครับแบบนี้ครับใช้เลื่อยตัด
โอ้คิดว่าพี่บอยคุยกับใครคุยกับกอง
นี่ครับ ตัด กิ่งเล็กๆครับ
ผมคุยโทรศัพท์กับเมีย
นี่ครับตัด
อยากคุยกับ
แรงละหมด
คิดคุยกับคุยโทรศัพท์กับเมีย
นี่ครับผู้หญิงก็ทำได้นะครับแต่เจ็บมือหน่อย นี่นะครับ กิ่งเล็กก็กรรไกร ตัดกิ่งตัดเอาครับ นี่ครับตัดเลยครับ เยี่ยม นี่ประมาณนี้ครับความสูงได้อยู่ เว้ย นี่คู่แฝด นู่นล่ะอ๋อ
ค่อยค่อย
นี่ตื้อต้นนี้
เขาปล่อยน้ำเข้าใน
นี่
มีสอง เดี๋ยวอันนึง
อันนี้ใช้เลื่อยเลยตัดได้เหรอใช้กรรไกรตะกิ่งตัดได้
ใช่ด้วยเหรอ
จริงๆมันตัดได้แต่มันจะปวดมือหน่อย แรกๆพี่ก็ใช้นี่ตัดเลยอ่ะ
แล้วเจ็บมือ
โอ้สูงแล้วเนี่ย ได้แล้ว นี่นะครับจากที่ผมตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับก็จะมา ตัดต้นนะครับ นี่ครับ ตัดให้เหลือประมาณนี้นะครับเห็นไหมเหลือแต่ตอครับ นะครับ อันนี้เป็นคุณลุงเกาหลีเป็นคนตัดครับพวกผมตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับพวกผมตัดเฉพาะพวกนี้นะครับ พวกนี้นะครับ ตัดแต่งเฉพาะพวกนี้ออกกันครับ นี่ใหญ่ก็ใช้เลื่อยตัดครับ แต่คนเกาหลีเขาจะตัดเป็นตอครับ อย่างนี้ครับ 여기 땅 몇 평이요? 아, 2,500평? 아우, 많아. 커요. เห็นไหมครับตัด แกจะมีไม้วัดด้วยความสูงนะครับ 이거 몇 년 심었어요? 이거는
2년.
2년? โอ้ อันนี้1 ปีครับต้นนี้ปลูกมัน1 ปีครับ 이거 나무 잘라서 어떻게 해요? 이거 캐요?
응, 좀 그렇지.
어떻게? 기계?
아니, 그래, 칼 가지고.
예.
ทีแรกผมนึกว่าตัดเสร็จแล้วเขาจะขุดขึ้น นี่ผมว่าเป็นการ เขาเรียกอะไรต่อกิ่งเลยคิดว่านะนี่แกกำลังทำให้ดู เห็นไหมครับ เข้ามาอยู่ 이거는 여기 이거 여기 해요?
응.
อ๋อ คือต่อกิ่งครับบ้านเราเรียกว่าต่อกิ่งอ๋อ
여기
เนี่ย
때리고.
이거 천기 없어? 웽 천기 톱.
안 돼.
안 좋아요?
응. 이거 이렇게 해도 안 돼.
네네.
이렇게 똑같이.
아,
이게 껍질 이게 벗겨지면 안 돼.
예, 예.
껍질 벗겨지면. 요거 할 때.
2,500อ๋อ ต้องค่อยตัด ไม่ให้มันฉีกไม่ได้เลยครับ ฉีกไม่ได้เลย วันนี้ลมแรงหน่อยครับ ว่างมากครับ6 ไร่ ทำกันแค่5 คน <laughs> 5 6 7นะคนไทย5 คน คนเกาหลี2 คน 7 คน วันนี้คงไม่เสร็จครับ น่าจะมาต่ออาทิตย์หน้าครับ โอ้ลมแรง ลมแรงมาก